รู้ไหมครับว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบเนื้อเยื่อคาร์ทิเลจแบบใหม่ ที่อยู่ในจมูกกับหูของเรา มันไม่ได้แน่นเหมือนคาร์ทิเลจในข้อเข่า แต่มันเต็มไปด้วยเซลล์ไขมันจำนวนมาก จนดูคล้ายฟองอากาศ หรือที่เรียกว่าลิโปคาร์ทิเลจสิ่งนี้ค้นพบโดยทีมวิจัยจาก University of California Irvine แบบบังเอิญ ตอนศึกษาตัวอย่างหูหนู สิ่งที่น่าสนใจคือเจ้าลิโปคาร์ทิเลจตัวนี้นุ่มและยืดหยุ่นกว่า แบบว่าถูกบิดหรือดึงได้มากกว่า จึงอาจมีประโยชน์ในการผ่าตัดตกแต่งใบหน้าหรือจมูก ปกติเวลาศัลยแพทย์จะปรับโครงสร้างจมูก เขาอาจต้องผ่าเอากระดูกอ่อนจากซี่โครงมาใช้ ซึ่งค่อนข้างเจ็บตัวไม่น้อย ถ้าเราสามารถเพาะลิโปคาร์ทิเลจจากสเต็มเซลล์ให้ขึ้นรูปได้ ก็อาจจะใช้แทนกระดูกอ่อนแบบเดิม โดยไม่ต้องผ่าซี่โครง อีกอย่างคือลิโปคาร์ทิเลจที่เพาะในห้องแลบเขาย้อมเพื่อดูเซลล์หลงเหลือได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงที่อาจกลายเป็น tumor ในภายหลัง ตอนนี้ทีมวิจัยกำลังทดลองทำ implant บนหูหนู และถ้าทุกอย่างผ่านเรียบร้อย อาจจะพร้อมทดสอบในคนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผมว่าถ้าสำเร็จมันคงเปลี่ยนอนาคตการทำศัลยกรรมไปเลยล่ะครับ